สวัสดีครับทุกคนครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดสระเกตุบ้านน้ำคำ อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ จะพาทุกคนมาดูที่วัด อยู่ภายในวัดสระเกตนะครับ พาพี่น้องมาเบิงโบสถ์นะครับ พาพี่น้องมาเบิงวิหารหรือว่าโบสถ์ บ้านบ่าวภูวงของพระสิมนะครับ สิม วิหาร หรือว่าอุโบสถ ครับอยู่ภายในวัดสระแก้วนะครับ ในที่พี่น้องเดี๋ยวเห็นนะครับ นี่อายุเพิ่นหลายปีแล้วครับ สร้างมาก็แต่ต้นปีพ.ศ. ต้นรัชกาลที่5พี่น้อง ต้นรัชกาลที่5แล้วก็มาบูรณะในปีพ.ศ. 2543เดี๋ยวผมพี่น้องจะพาไปเบิ่ง ในประวัติจังหน่อยนะครับ เขตพุทธาวาส นี่ง่ายนะครับ กรมศิลปากร เพิ่นเขียนว่าวิหารและสิมวงเล็บอุโบสถ วัดสระเกตุ บ้านน้ำคำตำบลน้ำคำอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด เนี่ย วัดสระเกตุตั้งขึ้นในรัชสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย ช่วงที่กลุ่มชนวัฒนธรรมไทยลาว เข้ามาตั้งถิ่นฐานอยู่ในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด บริเวณเมืองท่งหรือเมืองทุ่ง หรืออำเภอสุวรรณภูมิในปัจจุบันนะครับ วิหารเดิมใช้เป็นสิมหรือว่าอุโบสถ เพิ่นก็ฮ้องสิมคือเดียวได้พี่น้อง นะครับบ้านผู้ไทยฮ้องว่าสิม นะ หรือว่าภาษากลางเพิ่นฮ้องอุโบสถ หรือว่าวิหาร เป็นอาคารทึบฐานเป็นฐานแบบเอวขันบ่ เป็นเรื่องเอวขัน มุ่งหน้าทำเป็นเครื่องไม้ประดับ แกะสลักลวดลายรูปราหูอมจันทร์และลาย พันพฤกษา อย่างงดงามตามแบบพื้นถิ่น สิมหรืออุโบสถตั้งอยู่ทางทิศเหนือคู่กับวิหารสร้างขึ้นในช่วงปลายสมัยรัชกาลที่4ไหม โอ้ต้นรัชกาลที่5ปลายปีรัชกาลที่4พี่น้อง แล้วก็ต้นรัชกาลที่5เป็นฐานโป่งฐานสูงมุ่งหน้าแกะสลักลายไม้เช่นเดียวกันกับวิหาร กรมศิลปากรได้ดำเนินการบูรณะวิหารและสิม หรืออุโบสถวัดสระแก้วแล้วเสร็จในปีพ.ศ. 2543 สำนักงานโบราณคดีและพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติที่8อุบลราชธานีนี่คือหลักฐานที่พี่น้องครับ เบิ่งดูบาด ฮาน่าซิมคูพี่น้อง ซิมคูไม่เคยเห็นนักเธอหากเห็นนี่นะ โบสถ์คู นะครับทั้งในก็ มีองค์พระพุทธรูป ครับมาไปเบิ่ง นะครับ องค์พระพุทธรูปข้างใน นะครับ กราบไหว้ก่อนครับ นี่องค์พระพุทธรูปนะครับ เป็นไม้ผสมปูนพี่น้อง ครับ นี่ภายใน แล้วก็อีกหลังหนึ่งก็ เป็นไม้ ครึ่ง ปูนพร้อมพี่น้อง อันนี้ด้านหน้าครับมีรูปช้าง มีรูปไก่มีรูปสิงห์ ข้างหน้า โอ้ วิหารหลวงพ่อใหญ่ครับ ข้างในก็สีคือเดียวครับ เป็นองค์พระ นะครับ นี่ข้างในครับพาพี่น้องมาเบิกข้างใน ครับกราบไหว้ก่อนครับพี่น้องครับ กราบไหว้องค์พระก่อน สาธุสาธุลูกหลานมากราบไหว้ ปกปักรักษา พระบรมสารีริกธาตุ ปกปักรักษาลูกหลานอยู่เย็นเป็นสุขเด้อ ขอร่างกายแข็งแรง
อนุญาตบาดคำเด้อขน่อย
ครับ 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 อ้าวญาติโยมมา
อันนี้ก็ไป
กราบไหว้เลยครับ
ใส่ทองเพิ่นอยู่ไส
องค์พระเลยครับเนี่ย
มันอยู่ในหันล่ะ
นี่คือญาติโยม มากราบไหว้
อนุญาตบาดคำเด้อ
นะครับ เป็นพระบรมสารีริกธาตุครับ
ถ้าบ่ได้แบบแต่มันดูนี่
ข้างในก็จะเป็นพื้นเป็นหลังคาไม้พี่น้อง เป็นไม้ ข้างล่างก็จะเป็นปูน
จุดๆนี่ก็ได้
นี่ครับ
เจ้าของเอามาให้แม่ไหม
มาคือพี่น้องเบิก ครับเพิ่งเห็น ครั้งแรก ที่เป็นโบสถ์ขูนะพี่น้อง นะครับนี่คืออยู่ภายในวัด บ้านน้ำคำ วัดสระแก้วตำบลน้ำคำ อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดครับ มาถ่ายคือพี่น้องได้เบิ่งเดี๋ยวนะครับ ขอบคุณขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาดูมาชม เอาสำหรับคลิปนี้ เอาไว้คลิปนี้ก่อนนะครับคลิปหน้าที่บ่าววงคนไทยเสียภาพไปรอบไปเบิ่งซบอี อนุโมทนาสาธุบุญ ระลึกนึกหาเอาเด้อเพิ่นปกปักรักษาคุ้มครองครับ สาธุสาธุสวัสดีครับ